22 นี่เขาบอกว่าจากรูปสามเหลี่ยม ABC เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว มุมยอด A มีขนาด 58 องศา ถ้ามุม E มีขนาด 32 องศา จงหาขนาดของมุม CDE อันนี้ก็ นี่ก็ ABC ABC เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว มุม A เป็นมุมยอด 58 สามเหลี่ยมหน้าจั่วคือด้านเท่ากัน 2 ด้านนะ อันนี้มุม E มุมนี้มุม E มุม E มีขนาด 32 อันนี้ก็คือ 32 จงหาขนาดของ CDE CD C เนี่ย D อยู่นี่ CDE ก็คือมุมนี้นะ มุม X เนี่ยว่าเท่ากับเท่าไหร่ CDE อันนี้สามเหลี่ยมหน้าจั่วก็คือด้านเท่ากัน 2 ด้าน มุมที่ฐานก็ต้องเท่ากันด้วยเนี่ยมุมที่ฐานคือมุมเนี้ยกับมุมเนี้ยก็ต้องเท่ากันด้วย เพราะนั้นก็ 180 ก็มุมภายในสามเหลี่ยมรวมกันได้ 180 ก็ 180 ลบ 58 ก่อน 150 ลบ เอ้ย 180 ลบ 58 ก็ได้เป็น 122 นะ 122 เนี่ย 122 ก็หารด้วย 2 ก็ 26 21 ก็เป็น 61 เพราะนั้นอันนี้ก็ 61 มุมนี้ก็ 60 เนี่ยมุมนี้ก็ 61 ด้วยเนี่ยมุมนี้ 61 เพราะนั้นนี่ 61 นี่ก็ต้อง 61 ด้วย เพราะว่าเป็นมุมตรงข้าม เพราะนั้นเนี่ยสามเหลี่ยมนี้ก็ต้องรวมกันได้ 180 อีกมุมรวมได้ 180 นี่ 61 นี่ 32 รวมกันก็ได้เป็นละ 93 93 ก็เอา 180 ไปลบ 180 ลบ 93 ก็เหลืออะไร 87 ก็ตอบ 87